คุณผู้ชมคะไปที่จังหวัดภูเก็ตกันสักหน่อยต้องบอกว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะคะคือมันมีทางด้านของหนุ่ม2คนค่ะมีพฤติการก็คือใช้หนังสติ๊กเนี่ยไปยิงรถบัสจนพังเสียหายมากกว่า10คันด้วยกันทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจภูเก็ตค่ะก็เลยไปจับกลุ่ม2ผู้ต้องหานะคะที่ตระเวนก่อเหตุค่ะยิงกระจกรถบัสนะคะซึ่งรถบัสเนี่ยเป็นป้ายทะเบียนต่างจังหวัดด้วยหนังสติ๊กและลูกเหล็กค่ะซึ่งรถบัสนั้นเข้ามาวิ่งบริการรับส่งนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะก็เสียหายไปมากกว่า10คันเลยทีเดียวโดยยอมรับสารภาพนะคะแล้วก็บอกว่านะคะได้รับค่าจ้างคันละ 1,000 บาทซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งขยายผลผู้ว่าจ้างอยู่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดละกันที่เรียกได้ว่ามีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเป็นจำนวนมากเลยทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งบันทึกภาพพฤติกรรมของนายพานุพงศ์อายุ
ครับ
34 ปีแล้วก็นายสรายุทธอายุ 29 ปีขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดนะคะหลบอยู่บริเวณริมกำแพงนะคะมาแล้วนี่เลยแล้วก็จอดอยู่ริมกำแพงแบบนี้เลยนะคะก่อนที่ทั้งสองคนนั้นจะเดินออกไปริมถนนแล้วก็ใช้หนังสติ๊กบรรจุลูกเหล็กค่ะยิงใส่กระจกรถบัสที่จอดอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ภูเก็ตก็เลยใช้เป็นเบาะแสในการตามจับกุมทั้งสองคนพร้อมกับยึดของกลางที่ใช้ในการกระทำความผิดรถจักรยานยนต์จำนวน2คันหนังสติ๊กที่ใช้ยิงกระจกรถบัสอีก2อันแล้วก็มีลูกเหล็กค่ะที่ใช้ยิงกระจกรถบัสถึง72 ลูกด้วยกัน
ครับ
เยอะมากๆค่ะทีนี้ทางด้านของผู้ก่อเหตุทั้งสองคนก็ยอมรับสารภาพนะคะบอกว่าลงมือก่อเหตุโดยการใช้หนังสติ๊กบรรจุลูกเหล็กยิงกระจกรถบัสเสียหายรวม10คันด้วยกันโดยเริ่มก่อเหตุตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคมเป็นต้นมาตามคำสั่งผู้ว่าจ้างเพื่อที่จะแลกค่าแรงคันละ 1,000 บาท ขณะนี้ชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนอยู่ระหว่างการขยายผลถึงผู้จ้างวานให้ก่อเหตุเพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานเสนอต่อศาลจังหวัดภูเก็ตอนุมัติหมายจับค่ะ ส่วน2ผู้ก่อเหตุที่ถูกจับได้ก่อนเนี่ยนะคะก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาค่ะร่วมกันกระทำด้วยประการใดๆให้รถยนต์ที่ใช้สำหรับการขนส่งสาธารณะอยู่ในลักษณะอันน่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่บุคคลและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ด้วย ทั้งนี้เหตุการณ์ยิงกระจกรถผู้เสียหายเนี่ยเป็นรถรับจ้างที่มาจากต่างจังหวัดก็คือต้องบอกว่ารถบัสทั้ง10คันเนี่ยมาจากต่างจังหวัดป้ายทะเบียนไม่ได้อยู่ภูเก็ตนะคะและก็ถูกเหมาจ้างมารับนักท่องเที่ยวเดินทางในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนื่องจากว่ารับงานในราคาที่ถูกกว่าผู้ให้บริการในพื้นที่นั่นเองค่ะทีนี้นะคะขออนุญาตนะคะบอกคุณผู้ชมนิดหนึ่งในส่วนของการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยก็คือ ให้การรับสารภาพนะคะ ซึ่งนะคะรถบัสเป็นรถบัสทรานสปอร์ตที่จอดอยู่ในแต่ละพื้นที่รวม 10 คันนะคะ โดยเขาบอกว่าการก่อเหตุเนี่ยมันก็จะมีนะคะเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมเนี่ยเป็นครั้งที่ 1 บริเวณปั๊มเชลสปั๊มถนนเทพกระษัตรีนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองภูเก็ตนั่นเองจำนวน 2 คันด้วยกัน ครั้งที่ 2 เป็นวันที่ 2 พฤศจิกายน บริเวณห้างซุปเปอร์ชิปจำนวน 2 คัน แล้วก็อยู่บริเวณลานจอดรถทัวร์นะคะ ซึ่งอยู่ในซอยป่าหลายตำบลฉลองอำเภอเมืองอีกจำนวน 2 คันด้วยกัน ครั้งที่ 3 ก็คือวันที่ 11 พฤศจิกายนนะคะ บริเวณลานจอดรถทัวร์ตรงข้ามวัดฉลองตำบลฉลองอำเภอเมืองอีกจำนวน 4 คัน รวมทั้งหมดเนี่ยก็คือประมาณ 10 คันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเขาก็บอกเลยนะว่ามีคนจ้างมา ก็ถ้าเกิดว่าผลจากการคาดการณ์นะคะถึงสาเหตุหรือว่าเรื่องของผู้ว่าจ้างเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีเหตุผลอะไรนะคุณอั้นแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องของการให้บริการ
ครับ
รถในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนั่นเองมันก็เป็นเรื่องของการประกอบสัมมาชีพการให้บริการรถบัสเหล่านี้นั่นเองค่ะ
สรุปก็คือเหมือนวิ่งทับทาง
อะไรประมาณนั้น
เป็นการสูญเสียผลประโยชน์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็เลยก่อเหตุนะครับแล้วก็ได้มีการใช้หนังสติ๊กแล้วก็นะครับลูกกระสุนเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นอาวุธที่มันก็ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ฮะทำให้รถเนี่ยได้รับความเสียหายกระจกแตกบ้างหรือว่ารถบุบบ้าง
ค่ะ
นี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะนะครับไม่ควรที่จะก่อเหตุลักษณะนี้เกิดขึ้นเลยนั่นเองครับ
ใช่ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปจับกุมนะคะผู้ต้องหา2คนนี้ได้ที่บ้านหมู่ที่3ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะแล้วก็ลานจอดรถบัสด้วยซึ่งอยู่ซอยหลวงพ่อเกลื้อมหมู่3ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเช่นเดียวกันนะคะพร้อมกับของกลางอย่างที่ได้รายงานคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่หนึ่งก็จะมีทั้งรถจักรยานยนต์ด้วยมีหนังสติ๊กด้วยมีลูกเหล็กด้วยนะคะที่ใช้ในการก่อเหตุครั้งนี้ค่ะ